สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปเล่นกิจกรรม Ice Breaking นะคะ เป็นกิจกรรมละลายพฤติกรรมนะคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ มีชื่อว่ากิจกรรมเธอคนนั้นคือฉันอีกคนนะคะ โดยวิธีการเล่นนะคะ นั่นก็คือจะให้ จับคู่นะคะสองคน โดยสองคนนี้นะคะ จะต้องมีอะไรสักอย่างนะคะที่เหมือนกันนะคะ เช่น มีชื่อตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะเหมือนกัน หรือว่ามีเป็นชื่อภาษาไทยนะคะ ตัวอักษรใดก็ได้ในชื่อค่ะเหมือนกันค่ะ โดยเมื่อจับคู่เสร็จแล้วนะคะ เราจะเล่นกิจกรรมต่อไปนะคะ นั่นก็คือให้พูดชื่อ ตัวอย่างเช่นนะคะ เป็นหมวดหมู่ เช่น สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์อากาศ หรือว่าจะเป็นประเทศ จังหวัด หรือว่าภาคนะคะ ค่ะ โดยผู้เล่นนะคะจะต้องพูดชื่อ ชนิดของหมวดหมู่นั้นๆนะคะ ให้พูดสลับกันไปมานะคะ จนกว่าอีกฝ่ายจะพูดไม่ได้ เมื่ออีกฝ่ายพูดไม่ได้แล้วนะคะ เราจะจับเวลา ห้า วินาทีค่ะ ถ้าครบ ห้า วินาทีแล้วนะคะ อีกฝ่ายจะเป็นฝ่ายแพ้ทันทีค่ะ เมื่อเราได้ผู้ชนะแล้วนะคะ เราก็จะให้ผู้ชนะของแต่ละทีมนะคะ มาจับคู่กันอีกค่ะ โดยเราจะมีผู้ชนะเพียงหนึ่งคนเท่านั้นค่ะ เราจะเล่นจนกว่าจะได้ผู้ชนะจำนวนหนึ่งคนค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่เราจะได้จากกิจกรรมนี้ก็คือมีไหวพริบนะคะ แล้วก็ได้ทำความรู้จักกับผู้อื่นค่ะ เดี๋ยวกิจกรรมเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็มาเริ่มเกมกันเลยนะคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ก่อนจะไปเริ่มเกมทุกคนปรบมือหนึ่งครั้งค่ะสองครั้งค่ะสามครั้งค่ะ ค่ะก็เริ่มเกมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนจับคู่กัน โดยให้ทุกคนนะคะ นึกตัวอักษรภาษาอังกฤษของชื่อตัวเองค่ะ ว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วก็ให้จับคู่กับเพื่อนที่มีตัวอักษรนั้นเหมือนกันค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างนะชื่อ
ชื่อ
มันไพลินตัวที
S
มี S อ๋อ T โอเค
S โอเค
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คู่กันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มจากคู่ที่หนึ่งนะคะ ใครสนใจจะเป็นคู่ที่หนึ่งบ้างคะ
นี่ก่อนก็ได้
ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะพูดชื่อหมวดนะคะ นั่นก็คือเช่นนะคะ เช่น สัตว์บก สัตว์น้ำ หรือว่าชื่อประเทศนะคะ โดยให้ทั้งคู่นะคะ ผลัดกันพูดค่ะว่า สมมุติว่าจังหวัดในประเทศไทย มีอะไรบ้าง ให้ทุกคนสลับกันพูดจนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะพูดนึกไม่ออกนะคะ โดยจะจับเวลา ห้า วินาทีค่ะสองคนถ้าพูด ถ้าเกิน ห้า วินาทีแล้ว อีกฝ่ายพูดไม่ได้ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากคู่ที่หนึ่งเลยนะคะ หมวดนั่นก็คือ จังหวัดในประเทศไทยค่ะ ที่อยู่ในภาคใต้ค่ะ
กระบี่
ภูเก็ต
สุราษฎร์
ชุมพร
ระนอง
ตรัง
ภูเก็ต
สตูล
พังงา
นครศรีธรรมราช
ยะลา
ปัตตานี
นราธิวาส
สงขลา
นครศรี
ซ้ำแล้ว
ค่ะ
พูดเหรอ
ค่ะก็ ติ๊ดนะคะเป็นผู้ชนะของเกมนี้นะคะ เป็นคู่ที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากคู่ที่สองค่ะ เป็นสัตว์น้ำค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
สัตว์น้ำปลาบู
ปลาแซลมอน
ปลาช่อน
ปลากด
ปลาดุก
ปลาแม่น
ปลาหมอ
ปลาทับทิม
ม้าน้ำ
ฉลาม
จระเข้จระเข้
มันคือบอกครึ่งน้ำ
แล้วมันเป็นสัตว์น้ำไหม
คือบอกครึ่งน้
ค่ะเราก็ได้ผู้ชนะทั้งสองคนแล้วนะคะ เราก็จะให้สองคนนี้นะคะมาแข่งกันอีกรอบเพื่อหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวค่ะ โดยรอบนี้นะคะจะเป็นหมวดของ สัตว์ปีกค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
เอ๊ะนกพิราบ
ไก่
เรื่องของการกา
อินทรี
นกแก้ว
เหยี่ยว
ห้าวินาทีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ แล้วก็ได้ผู้ชนะแล้วนะคะนั่นก็คือ
จะตกไก่ก็ไม่น่าจะบินได้
ค่ะเราจะมีของรางวัลให้ผู้ชนะนะคะ นั่นก็คือวิตามินค่ะ ก็จบกิจกรรมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ